สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 1 มิถุนายนปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 43 46 47 49 90 91 92 93 96 97 จับคู่ก็ 4 7 7 4 6 9 9 6 7 9 9 7 9 4 4 9 เนาะ 671 769 476 964 จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ รู้สึกว่าเช้านี้คืออีจีนห้างเสงมาแนวทางเดียวกันเด้อ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 8 กับ 1 30 31 33 36 38 39 นะ 37 38 39 80 81 82 85 86 87 89 เนาะ เอาสองอันนี้รวมกัน 618 360 180 แล้วก็ 815 จับคู่ก็ 3663 8118 3883 1661 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับ 360 815 381 638 อย่างนี้ก็ได้เนาะ 473 736 69 693 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ